กราบสวัสดีชาว eFootball Mobile ด้วยนะคะ วันนี้เราก็อยู่ในเกม eFootball Mobile นะ อันนี้คือสร้างรหัสใหม่อ่ะ คือแบบก็เข้าใจไหมว่าแบบเวลาผมอัปเดตทีไรผมต้องสร้างรหัสใหม่ทุกทีนี่คือรหัสใหม่ขาดแค่กองกลาง เออซินเซนโก้ได้แล้วอันมีดีนเฮเดอร์สันนะ คิดถึงชาบี้เฮอร์นันเดส เราไม่พูดทำเพลงแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย เดี๋ยวไปลุยกันในเกมเลย โอ้โหเจอลีดยูไนเต็ด แล้วผมอัดแจกอ่ะ ต้องดูฮะ ไปเติมเลยเอาซานโชหัวตก อ้าวสวยแล้วไม่มีตัวทดแทนด้วย ดิต้องได้เล่นมาหัวตกอ่ะ ไอตัวนี้ฟิตอ่ะ เอาแต่ตัวนี้ก่อน ไอตัวนี้ชอบไม่ฟิตอ่ะ บอกกูหัวตก โอเคเดี๋ยวเราปิดเลยนะ เรายังไม่ได้ดูทีมเขาเลย เอามาเยือนเขาด้วย ลีดผมเคยเจอแล้วนะแต่น่าจะแพ้มั้งเท่าที่จำได้ เพราะมันเป็นรหัสเริ่มใหม่โอ้โห บ้านผมกำลังฝนตกอยู่ นี่ก็ยังมาถ่ายคลิปนะ แล้วก็เอาหน่อยดิ แต่ไม่รู้นะใครเจ็บไม่เจ็บอะเล่นไปก่อน ไม่รู้ใครเจ็บไม่เจ็บ ปวดไว้ก่อนนั่นแหละ ฟิวโจนดี ไว้เหลืองด้วยอย่างเอาฟิวโจน เอาเฮ้ยแหลกเฉยเลย โอ้โหเสียดายเลยเมื่อกี้ตอนสกัด เห็นนะ เบอร์ยี่ เว้ย ไม่เติมก็เต็มเลย เอาจะวิ่งไปทางไหนกันได้เนี่ยเอา ถ้าอยู่ในสนามเรื่องเบิร์ดก็โลกไปแล้ว
The goal scorer for Ajax
ถ้าดีใจแบบไหน
after 12 minutes is Number 25, Jadon Sancho.
นี่ไง โอ้ ไม่เอาเนี่ยอะไรเอฟเฟกต์ มา ซานโชดี ซานโช โอ้ยทำไมแหลกอ่ะ เอา ผมเปลี่ยนแล้วมันไม่ยอมเปลี่ยนให้อะ ต้องทำไงอ่ะ ผมมีอเลฮันโดกานาโชนะ เดี๋ยวเขา อายุที่แค่7 ปียังเรียนอยู่ไม่ใช่เหรอแล้วสักได้ไงวะ สักรูปเสือ ผิวจนรอบนี้ใบแดงเลยใบแดงเลยใบแดงเลย ไม่โดน แรมเดล ซ้ำอ่ะ โอ้โห จังหวะซ้ำอ่ะโอ้โหใครวะ ลาฟินยา หน้าแรมเดลเหมือนโอลิเวอร์คาน ดีมันก็พอๆกับดีนเฮนเดอร์สันล่ะ เพราะมาก็ฝีมือเท่ากันนะ
After 21 minutes is
เอาเฮ้ยไม่ใช่
number 19, Rodrigo. Rodrigo.
ไม่ใช่ลาฟินยา ใครวะ ลูฟิโก้ไม่น่าใช่อะ เอาของอันนั้นดิมีอีริกเซนด้วย เอา โกนี้ผมมีนะผมเคยจับมาเล่นปีกอะ มันไม่มีนักเตะให้เปลี่ยนเลยจับมาเล่นปีก ชึบ อันนี้เจมส์ ใช่ลาฟินยาป่ะวะมันก็ต้องใช่ดิ ลาฟินยา ลาฟินยา ซิเซนโก้ ซิเซนโก้เพิ่งลงแมตช์แรกเลยผมซื้อซิเซนโก้ก่อนเปิดคลิปอีกปั้น อ๋อ เกมแรกของซิเซนโก้ก็เป็นกัปตันทีมนะผมชอบให้ซิเซนโก้เป็นกัปตันทีมไม่รู้ทำไมเหมือนกัน มีคนอายุเยอะผมชอบแบบคนให้อายุเยอะเป็นกัปตันทีม แต่ไม่ใช่กับแม็กควาย อุ๊ย โทษ เรามาดูเรามาเปลี่ยนตัว
Hello, everybody. This is a quick reminder to let you know
เอาดีนเฮนเดอร์สันลงมา
today's match broadcast
แทนไอรอนแรมเดล
FM station.
เราไอเนี่ย เอาเนี่ยเอา นั่นแหละเอาดีนเฮนเดอร์สันคนตัวเดียวเอา
Substitutions taking
คันหัว โยน เอ้า อย่างแย่ สวย ซานโชไม่เอาบอลนะ แทง กานาโชแทงต่อซานโชยิงโอ้โห ตับบอลช้า โชเอ้ย ส่งไก่นั่นไง มันโยนไม่ได้อ่ะ สวย ซานโชล็อกก่อน ปัน เสียดายว่ะเสียดายใจ เสียดาย2-1 อเลฮันโดกานาโช ดีให้มันดีอย่างนี้ดิ เรียกอยู่หมดเรียกอเล็กซานโดกานาโชนะ ที่จริงมันชื่ออเลฮันโดกานาโชโอ้โห ถ้าโรนัลโดไม่อยู่ผมอยากให้กานาโชเป็นตัวเป้าอะ
After 57 minutes
ก่อนหน้านี้ซานโชมาเล่นปีกขวาเนี่ยเขาจับไปเล่นปีกซ้ายเขาจับแบบเขียนอะ สวย โยน โอ้ยังได้โอ้ไม่ทันละซานโช ได้อยู่ ปัน ผมว่าผมกดนานพอแล้วนะ
Match was 72,306.
เซนเซนก็ตัวเล็กกว่าเขาเลย มันผมเลย ตัวเตี้ยกว่าเขาอะ โยนซานโชอันนั้นมันโยนให้โกแล้ว ผมงงกับนักเตะตัวเองว่ะ แม่งโยนจะโยนให้เพื่อนแม่งโยนให้โกเฉยแต่ถ้าเขาของจริงหัวร้อนนะ เฮ้ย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 โยโยเติมเติม สวยลาโล มาเลี้ยงบอลยาวเกินนะมันจะวิ่งตามไปไม่ทัน เอ้า โค้ชสอนมันยังไงวะ กานาโชใครให้ยก
Substitution on the field. Number Coming on to replace him is number 43.
ไม่ มันไม่ยิงตั้งแต่แรกอะ ตัวเกมแม่งบั๊กเลยโอ้โหไม่ยิงตั้งแต่แรก ผมว่า เขาบั๊กหรือผมผิดพลาดหรือทีมผมผิดพลาดเองวะบอททีมผมอะ จะ บายยี่เนี่ยจะเรียกบายยี่ ชื่อบายยี่เนาะ เอริกบายยี่ ซินเซนโก้สวยกัปตันทีมต้องอย่างนี้สิเอ้า นี่แหละใบเหลืองคู่ฟิลโจนไปเลย นั่นแหละสุดยอดใบเหลืองคู่กับฟิลโจน มา ผมไม่สนใจว่าเจ็บไม่เจ็บอะเสียบเลยครับ
Substitution on the field. Number 2. Coming on the field is number 21.
ปัน เตะเปิดออกมาก่อน เดี๋ยวผมกดยิงเลยนะ โอ้ดีเฮนเดอร์สันปัดไป ทีมเรายังนำอยู่ 2-1 นะ โอ้โอกาสลูกมุมอะเข้าเยอะมาก ถ้าผมไม่มีโก5 ดาวด้วย คิดถึงรหัสเก่าคิดถึงยูฮันครับเว้ย อัปเดตอะ ก็อย่างที่ผมบอกอัปเดตทีไรอะต้องปั้นใหม่ทุกทีก่อน ผมอัปเดตอะแล้วผมอัปเดตมาหลายรอบแล้วนะ จบเกม เราชนะนะฮะ 2-1 นี่โอ้โหขึ้นเต็มเลยอะขึ้นพวดเลยอะ ได้ 30,000ก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย